ทำขนมเพื่อสุขภาพกินกันสูตรนี้อร่อยมากๆ อบนานนิดนึงแต่รับรองว่าอร่อยค่ะ ไปทำกัน ใช้เป็นกล้วยหอมนะคะ ความสุกก็ประมาณนี้อย่าใช้กล้วยหอมที่สุกมากนะคะ ยิ่งสุกมากน้ำตาลเขาก็จะยิ่งสูงค่ะ ใช้เป็นสี่ลูกนะคะนำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าใช้เป็นหกลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนยถั่วสูตรคลีนสามช้อนโต๊ะผงโกโก้สี่ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่ชอบเข้มมากให้ลดปริมาณลงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ สูตรนี้จะทำให้เป็นแผ่นบางมากที่สุดนะคะ ให้เป็นเหมือนบราวนี่เนาะ ถ้าใครมีถาดอบก้นแบนก็ใช้เป็นถาดอบก้นแบนนะคะ แต่เบลไม่มีก็จะใช้เป็นแผ่นรองหม้อทอดค่ะ แล้วก็โรยด้วยเม็ดแอลมอนด์นำมาทุบหยาบๆก็พอค่ะ แล้วก็นำเข้าหม้อทอดด้วยน้ำมันเลยค่ะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สี่สิบ นาที หรือจนกว่าเนื้อขนมของเราจะแข็งจะหนึบดีนะคะ หม้อทอดแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ เปิดดูบ่อยๆด้วยนะคะ ของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แนะนำว่าแช่เย็นๆนะ อร่อยมากๆเลย หรือจะทานเลยก็ได้นะคะ แต่แช่เย็นๆจะอร่อยมากกว่าค่ะ เพื่อนๆคนไหนฟังสูตรไม่ทัน กดเข้าดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครสนใจหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สูตรนี้อร่อยมากๆ ไปลองทำกินดูนะคะ